คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เด็กที่ต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมคลิป
สวัสดีครับวันนี้ก็มากับช่องรวยๆได้ไฮโลนะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามท่านหนึ่งนะครับถ้าเขย่าเบาๆฟังได้ไหมนะครับ ขอบคุณคำถามนะครับที่ถามมาเราก็จะมาตอบให้นะครับ ว่าเราจะฟังอะไรครับ6 3ได้ไหมนะครับจริงๆนะครับความจริงถ้าไฮโลเนี่ย6กับ3เนี่ยมันเป็นหน้าแคบนะครับ ถ้าเราจะเล่นเราเล่นทางด้านต่ำสมมุติว่าถ้ามันฟังแล้วไม่มานะครับเราเล่นทางด้านต่ำจะง่ายกว่านะครับ ต่ำ1ต่ำ2เนี่ยต่ำ1ต่ำ2หรือต่ำ4อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะง่ายกว่า รอ6 3มานะครับโอเคแต่ คอนเทนต์นี้เราจะมาตอบคำถาม ท่าน ผู้ชมท่านนั้นนะครับว่า6กับ3ฟังได้ไหมเขย่าเบาๆอ่ะฟังได้ไหม กับลูก5หุ่นครึ่งนะครับ จานขาวนะจานขาวแล้วก็ ลูกทั่วไปนะครับธรรมดานะ ไม่รู้นะครับลองฟังดูนะครับท่านผู้ชม ลองตั้งใจฟังนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับเบาๆนะครับ อย่างนี้นะครับ รัวนะครับน่าจะมี6นะลองฟัง เห็นไหมเราก็ฟังผิดนะถ้ามันรัวมาอย่างเงี้ย ผิดนะครับเบาๆนะครับเห็นไหมผิดละหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมก็ฟังไปกับผมแล้วก็ ดูซิว่าจะฟังผิดไหมนะครับว่าจะ ฟังได้ไหมเบาๆนะครับ นะ ถ้าไม่ ถ้าฟังดูเนี่ย3เนี่ยขายไปได้เลยนะครับเพราะเบามาก เห็นไหมฮะ3เนี่ยขายได้เลยนะครับ เบามากนะครับ อ่ะลองดูครับออกตอง5เลยนะ เปิดแรกออก5 4 2เปิด2ออกตอง5เนี่ยนะครับ อย่างนี้นะครับ รัวนิดๆน่าจะเป็นทางด้าน6 5นะ ลองดู เห็นไหมรัวนิดๆนะครับมีรัวถึง3เลยนะครับ5 3 2เห็นไหม ถ้าเราลงทุนนะครับไม่เสียแน่นะครับ ไอ้ บางครั้งนะไฮโลที่เสียกันเยอะๆเนี่ยบางครั้ง ยักษ์ต่ำไปกัก5 6ยักษ์ต่ำไปกัก5 6นี้ครับเสียเปรียบนะครับแต่ ไฮโลออก5 3 2 5 3 2เนี่ยเสียแน่นอนหรือเราฟัง3ได้ตัวหนึ่งนะ ฟัง3ได้ตัวหนึ่ง รัวๆมาแล้ว ฟัง3ได้ตัวหนึ่งยักษ์ต่ำไปกัก อะไรครับ6 5 เป็นไรครับเปิดออกมา3 3 2โอ้โหหงายหลังเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าลงทุนก็เสียต่อเดียวนะ ถ้ายักไปนี่เสีย2เด้งนะครับเห็นนะข้อเสียของการยักนะโอเคถ้าฟังแม่นก็ดีนะครับ นี่ยังแรงนิดนึงนะครับหวานหวานนะครับลองดู เห็นไหมหวานหวานนี่เป็น1 2 3นะ คอนเทนต์นี้ก็มาตอบ คำถามให้นะครับว่าฟังได้ไหมลองฟังดูนะครับท่านผู้ชม เบาๆนะครับ รัวนะครับ ถ้ากัก63ไม่น่าจะหลุดนะรัวนะ เนี่ยเห็นนะ เราลงทุนเองเนี่ยไม่เสียตังค์นะครับแต่ถ้ายักตามไปเป็นไงอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผมยังพูดไม่ทันจบ เลยนะครับออกแล้วครับ2 2 3เห็นไหม ลงทุนเองนี่เจ้านะแต่ถ้ายักต่ำไปเนี่ยเสียแน่นะ นี่ครับเบาๆนะครับ อันนี้ก็รัวอีกแล้วนะ ลองดูนะครับถ้าเราลงทุนเองกับยักษ์ไปเนี่ยผมจะเปรียบเทียบดูนะ เห็นไหม6มีตัวเดียวแต่เป็นเอวเอวเห็นไหม อย่างนี้ถ้าลงทุนเองเจ้านะครับ แต่ถ้ายักษ์ไปนี่เสียนะครับ6เอวเอวนะครับ โอเค ต่อครับ นี่ไม่รัวเลยนะไม่รัวนะครับ อาจจะเป็น5 4 2หรือ4 2เอว เนี่ย5 4 2หรือ4 2เอวนะเห็นไหม ไม่รัวนะครับไม่มี6เห็นไหม เราก็เล่นให้กว้าง5ต่ำนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ไม่รัวนะครับหวานๆนะครับอาจจะ5 3 2หรือ5 2เอี่ยวนะลองดู โอ้ตอง2นะครับไม่รัวนะครับ ถ้าเล่นกว้างๆนี้ได้เปรียบเลยนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมตนนะครับบางครั้ง อย่าลืมตัวนะครับบางครั้งเราเล่นได้เยอะๆแล้วเนี่ยเรามงอย่างเดียวเนี่ยไม่เล่นกว้างเนี่ยไฮโลเนี่ยเจ้าอาจจะกินเราได้นะเล่นกว้างๆเนี่ย สมมติเต๋าไม่รัวเราก็ไปค่าต่ำไว้เนี่ยได้ครึ่งได้ครึ่งก็ยังดีนะครับ หรือโอกาส552มาอย่างเงี้ยเราก็ไม่เสียตังค์นะก็ยังดีนะครับดีกว่ามงต่ำเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับเห็นครับ อันนี้ไม่รัวนะลองดู นี่ครับไม่รัวนะ4 2 2นะไม่รัวนะครับ ไม่รัวเล่นอะไรครับทิ้งต่ำกัก5ต่ำนั่นเองครับโอเค เนี่ยครับเบาๆนะครับนี่ก็ไม่รัวนะครับ นี่ตัวเดิมเลยนะครับ4 2 2เห็นไหมครับ อ่ะลองดูยกบนนะ นี่ครับ เบานะครับเนี่ย ฟังได้ไหมครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับนี่ยก ผมตั้งใจยกบนเลยนะครับ6 4 2เห็นไหมได้นะครับแต่เราฟังไม่ได้ ฟังอาจจะฟังยากนะครับยกเบานะครับ นี่นะครับรัวนะรัวนะครับรัวลองรัวนะครับรัวเราลงทุนอะไรครับ6 3กักเนี่ยไม่น่าจะล้นนะครับแต่ถ้าเรายักเนี่ยยักตามไปเนี่ยเสียเปรียบเนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยเห็นไหม รัวนะครับ เห็นไหมครับว่าออก2 2 3เนี่ยเราก็เสียละโอเคต่อครับ อีกสัก 2 3 เปิดนะครับท่านผู้ชมแล้วผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ลองดูนะไม่รัวนะครับหวานหวานนะ หวานอะไรครับเต็งต่ำกัก5ต่ำนั่นเองครับท่านผู้ชมนี่ครับ4 2เอี่ยวนะครับ อย่าหลงเสียงนะท่านผู้ชมบางคนก็หลงเสียง ตึกตึกมาเป็น2เนี่ยนึกว่า6นะบางคนก็คิดว่าอย่างนั้น นี่นะครับรัวนะครับรัวรัวนะครับ6 3เนี่ยไม่ล้นนะครับ ลองดู เอี่ยว3เห็นไหม เอี่ยวเห็นไหม6 3เนี่ยไม่ล้นนะครับลงทุนเอง หรือไฮโลตีแต้มเนี่ย ก็ อาจจะเสียครึ่งนึงสู้5เอี่ยว นะ ลองดู นี่ครับรัวชัดเจนนะครับ ผมตั้งใจยกบนนะครับมีไหม6 3มีรัวรัวมาแล้วนะลองดู เนี่ย6 2 2เห็นไหมครับ โอเค นะครับสรุปว่าเราฟังได้นะครับท่านผู้ชมก็คือฟังได้รัวหวานรัวหวานนะหวานหวานเวียงเวียงเนี่ยเราก็เล่น หวานเราก็เล่นไปเลยต่ำ5ต่ำ รัวเราเล่น6 3นะครับ เน้นการลงทุนนะครับท่านผู้ชม การลงทุนไม่เสียเปรียบแน่ครับรอกินพะโล้ <laughs> บางคนก็บอกโอ้ยลงทุนไปทำไม ให้เขายักเอาไปกินแน่นอนครับถ้าท่านลงแม่นเนี่ย ผู้ยักครับมือแตก ตายนะครับเห็นเยอะต่อเยอะแล้วนะครับ เห็นเยอะต่อเยอะนะครับบางคนนี่ลงแม่นมากเลยนะครับ แม้กระทั่งโต๊ดนะครับคนยักษ์เอาไปเหมือนพยายามเอาไปให้ถูกอ่ะแต่ก็ยังโดนนะสมมุติไฮโล รัวมาเราก็ กัก6 3 อาจจะไม่โต๊ดก็ได้อาจจะโต๊ดนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่มีของเราให้เขาไปถ้ามีของเราเราก็กิน หรือได้ทุนคืน นะครับ แต่ถ้าไฮโลที่เน้นยักษ์นะฮะไม่ได้พูดกันแล้วว่ายักษ์ไม่ดีนะครับแต่รอยักษ์ตัวผิด ดีนะครับ แต่ถ้าเราชอบแล้วเขาชอบด้วยนะครับ ยักษ์ไป ชอบ6ยังยักษ์6เนี่ย ก็มีแต่เสียกับเสียนะครับให้เจ้า คือไม่มีสมมติเราชอบ6แต่เขาใส่แทง6มาเนี้ยเราไปฝืนยักษ์หรือ เรา ไม่ได้ลงทุน ผ่านไปสมมติว่าลงทุนเนี่ยออกมาโอเค เจ้าก็จ่ายนะครับเราก็ไม่ได้ตังค์แต่ ถ้าเราฝืนยักษ์นะครับยักษ์ไป แล้วมันออก6มาเราก็เสียตังค์อยู่ดีเพราะว่าอะไรครับคนแทงถูกเสร็จแล้วเนี่ยเราเอาไปตัวผิดนั่นเองนะครับพยายามเอาไปให้ถูกอ่ะบางครั้งเอาไปเต็ง6ไปกัก5ตามมั่งเต็ง6ไปเต็งตามมั่งไฮโลออกตัวนี้มา ตัวนี้มา6 2 2เงี้ยมาเรียบร้อยนะครับก็คือมีแค่เจ้ากับเสียอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม เห็นนักละนักนะครับขายักษ์ชอบให้ลงทุนเลยกักเลย200 400 600 800ก็วานไปนะครับ ไม่เสียหายแน่นะครับถ้ารัวๆมา จัดเลยนะครับท่านผู้ชมมันจะล้นก็ให้เขากินไปต่อเดียวเองนะครับ โอเคนะครับอันนี้ข้อสรุปก็คือมาตอบคำถามว่าเราฟังได้ไหมเบาๆนะครับก็คือฟังได้นะครับผมสรุปฟังให้ดูเลยนะครับฟังได้โอเคนะครับขอให้ทุกท่านรวยๆกับช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับถ้าอยากสนับสนุนช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับจิ้ม เลือกสินค้าได้นะครับ ตรงใต้คลิปวิดีโอนะครับหรือ จะ สมัครเป็นสมาชิกช่องเลยก็ได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ